ไอชุดนี้ครับพี่ตั้มเป็น
ชุดนี้เป็นชุดอนาคตพ่อพันธุ์ครับ
ครับ
เป็นชุดอนาคตพ่อพันธุ์ เราจะแบ่งเป็นกรุ๊ปนะฮะเป็นกรุ๊ปก็คือเป็นวัวโบ๊ทวัวแดง วัวสีเทาที่ไม่โบ๊ทนะครับ แล้วก็แบ่งช่วงตามอายุไปนะฮะ
อันนี้ประมาณอายุเท่าไหร่กี่ขวบครับพี่ตั้ม
มีตั้งแต่อายุ1ขวบนะครับ1ขวบเนี่ยอย่างโบ๊ทคู่นี้อายุ1ขวบนะครับข้างหน้า นะฮะเป็นลูกเจ้ามิลเลียนตัวที่เป็นกระต่ายหม้อเจ้ามิลเลียน
อ่าอ่า ลูกเจ้ามิลเลียน
ตัวข้างๆกันเป็นโบ๊ทเป็นลูกเจ้าฮาเล่นะครับนี่ไซส์1 ขวบแล้วก็ตัวแดง
ลูกฮันเล่ เครื่องโบ๊ทนะครับ
นะครับเป็นเครื่องโบ๊ทหมดโบ๊ทครบเครื่องนะฮะแล้วก็ตัวนู้นเป็นข้างๆเบอร์ 144ตัวนั้น
โบ๊ทได้หมดเลย โบ๊ทหมดเลย ตัว 144เจ้าตัวแดงนะ
ใช่ครับเป็นลูกของ2/70เป็นน้องของตัวดีไซเนอร์ที่ตั้มเพิ่งได้
สอง
reserve grand champ
อ๋อดีไซเนอร์นะครับน้องน้อง
ลูกน้องใช่ครับนะฮะเป็นน้องนะฮะ
ครับ อืม
แม่เป็นสายตินโต้เป็นสายน้ำนมนะครับ3/180
พี่ตั้มนำเข้าไหมแม่มันเนี่ย
แม่ตัวถ้าเป็นแม่แดง
อ่า
ทั้งฟาร์มเป็นแม่นำเข้าตั้งแต่เริ่มต้น
อ๋อ
ถ้าเป็นแม่แดงนะ
คือนำเข้าเมื่อกี่ปีครับพี่ตั้งแต่แรก
โอ้โหน่าจะมีประมาณ30ปีต้องมี
อ๋อ
30ปีต้องมี
คือผมได้ยินบอกว่านำเข้าเนี่ยผมนึกว่าเพิ่งนำเข้ามาเพิ่ง2-3 ปีไม่ใช่นะครับ
ถ้า10ปีหลังเนี่ยหลังจากก่อนหน้านี้
ตั้งแต่คุณแม่นำเข้าใช่ไหม
เอาเข้าทุกปีถ้า10ปีหลังเนี่ยใช่แต่ก่อนหน้านี้เอาเข้ามากไม่ได้เพราะ หลังจากเมื่อประมาณที่ลุงเชาว์ฟาร์ม50กว่าปีเนาะ
อ่า
50กว่าปีก่อนหน้านั้นเนี่ยลุงเชาว์ฟาร์มเอาเข้ามาก่อนแล้วเมื่อประมาณสักเกือบ50ปีที่แล้วเอาเข้ามาแล้วแต่ว่าที่ประเทศอเมริกา
ครับ อืม
เป็นเชื้อวัวบ้า ทางลุงเชาว์ฟาร์มก็เลยหยุดเอาเข้าไม่ได้
อ๋อ
นะครับแล้วก็ถัด
คือหยุดเลย
ใช่แล้วก็ถัดมาปุ๊บถึงทางออสเตรเลียเข้า
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นตั้งต้นของเชาว์ฟาร์มเนี่ยเป็นวัวจากอเมริกาไม่ว่าจะเป็นฮัตจิน
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็น V8 นะครับเอาเข้ามาจากอเมริกาทั้งหมดเลย
อืม พี่ตั้มเดินทางทุกปีไหม
ทุกปีไหมก็ถ้า
ปีละครั้ง
จะพยายาม
อืม
ครับเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนตลอดอ่ะตัวนี้
อ่า เอามาดูครับ
เป็นวัวไซส์ประมาณสักขวบครึ่งครับผม
ครึ่ง <laughs> เบอร์เริ่มเทิมเลย
ไซส์ประมาณขวบครึ่งนะฮะไซส์ประมาณขวบครึ่ง ครับคู่นี้เป็นลูกของตัวแชมป์ของที่ฟาร์มทำประกวดอันนี้เป็นรุ่นลูกนะฮะ
อืม
ก็จะสังเกตเห็นว่าตัวนี้คู่นี้เป็นสายเอลโมนะครับเป็นวัว pattern ที่ออกแนวยาวๆนะครับตูดจำบะจำบะยาวๆหน่อยนะฮะแล้วก็แข้งขาดีนะครับ
ขาใหญ่มากครับใหญ่มากแข้งขา
นะฮะแล้วก็แน่นอนครับเรื่องระบบสืบพันธุ์ภายนอกเราดูแลอย่างดีถ้าไม่ดีตั้มเอาเข้าโรงขุนเรามีโรงขุนเราส่วนตัวอยู่แล้ว
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นระบบสืบพันธุ์ภายนอกเราคัดให้แล้วครับ
สุดยอดมากเลยนะครับ
นะ
อืม
มาเลยตัวนี้เป็นแชมป์รุ่น junior นะครับที่งานเหล่าขวัญ
อันนี้ไปงานประกวดมาแล้ว
อันนี้ไปได้แชมป์รุ่น junior งานเหล่าขวัญปีนี้นะครับ
เหล่าขวัญที่ไหนฮะ
ที่เหล่าขวัญที่กาญจนบุรี
กาญจนบุรีนะครับ
ไซส์ตัวนี้เป็นวัวไซส์2ขวบ
ไฟ2 ขวบนะครับ
ใช่ครับเป็นวัวไซส์2 ขวบ
คือพร้อมแล้วว่างั้นนะฮะ
นะครับเป็นวัวไซส์2ขวบนะฮะ
อันนี้ มีลูกค้ามาขอซื้อนี่ปล่อยไหม
ทั้งหมดนี่คือปล่อยหมดเลย
อ๋อปล่อยหมดเลยนะครับชุดนี้นะครับชุดนี้ปล่อยหมดเลยนะครับ
ปล่อยหมดเลยครับ ชุดนี้ใช่ครับตัวนี้เป็นลูกเจ้าฮาเล่358/6
ฮาเล่นะครับลูกฮาเล่
แล้วก็ยังโตได้อีกเยอะถ้าสังเกตที่หนังนะ
โอ้โห2 ขวบนะแค่2 ขวบ มาเริ่มเทิมเลย
อันนี้ไซส์ขวบครึ่งนะครับเบอร์ 80 นี่ขวบคือนี่ขวบครึ่งเป็น
ครับ 2 ขวบครึ่งเบอร์ 80 โอ้โห
ลูกเจ้าฮาเล่เหมือนกันแล้วก็ยังยับย่นอีกเช่นเดียวกัน
อยู่เนื้อหนังยังย่นอยู่เลยนะครับ
ครับครับเป็นวัวลึกมากถ้าใครอยากได้วัวลึกต้องตัวนี้แบบนี้นี่ นิสัยดีมากเชื่อง
มา
เชื่องเลยแหละพร้อมให้เล่นให้จับตลอดเวลาเนี่ย
โอ้โหสุดยอด
เชื่องจูงได้ นะครับ
80/65 นะครับ
พร้อมเอาไปลงสนาม
เมื่อปีที่แล้วเองนะครับเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็มาตัวนี้ครับนะฮะไซส์
2 ขวบ
อยู่ประมาณ2 ขวบ2 ขวบสัก 3 เดือน
ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณกี่ ถึง600ไหม
ตัวนี้เหรอ
หรือว่าเกือบ 700
ตัวนี้ตั้มให้ว่าน่าจะประมาณ650 โลขั้นต่ำ
ได้อีก2เนี่ย
นี่ครับนี่ก็เป็นลูกเจ้าฮาเล่เหมือนกันอีก หนึ่งตัวที่เป็นวัวโครงสร้างและยาว
ลูกคาเล่นะครับ
ครับ
สูงประมาณเกือบ150นะ
อ๋อต้องประมาณดูเพราะว่า
50กว่านะ 50 บวกนะ
วัวไซส์ฝั่งนู้นน่ะ150แล้ว วัวไซส์วัวแดงฝั่งนู้นน่ะ
อ่าฮะ
น่า150ละ
อันนี้50ขึ้นนะ
ครับน่า 150 ได้ครับนะฮะ
50บวกครับ ก็
ถ้าตั้มเข้าไปยืนก็น่าจะประมาณทักบ่าตั้มสูง 185น่าจะประมาณทักไหล่ตั้ม
ครับ โอ้สูงเท่าผมเลยครับว่าจะท้ายนะฮะ
วัดจากท้ายนะครับวัดจากท้ายวัว การวัดวัวความสูงมีวัด2แบบครับมีวัดตรงช่วงของ ตะโหนก
ครับ
กับท้ายก็ต้องเลือกเอาว่าอยากได้ส่วนไหน
ครับ
นะฮะ นี่คือวัวบราห์มันเทาที่มาปล่อยแล้วก็มาแบ่งแล้วก็
ไปดูไป
มีฝั่งนู้นเป็น ลูกจากแม่นอกที่ไม่มีใบนะครับผสมกับน้ำเชื้อวัวแดงนะก็แบ่งอยู่ฝั่งนู้นเหมือนกัน
ไปดูครับพี่ตั้มครับ ตอนนี้วัวอันนี้เป็นฟาร์มแรกใช่ไหม ตอนนี้พี่ตั้มเนี่ยมีฟาร์มทั้งหมดกี่ฟาร์มที่ดูแล
เออถ้าเป็น
หรือว่าแบ่งกันดูแลครับ
แบ่งกันแบ่งกัน
พี่ปุ้ยก็ดูแลวัวขุน
ใช่วัวขุน
พี่ตั้มก็จะดูแลในฟาร์มนี้เป็นหลัก
วัวพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ครับวัวพันธุ์เป็นหลัก ครับ
พี่ตั้มจะดูแลวัวพันธุ์เป็นหลักนะครับ
ครับนี่ก็เป็น
วัววัยรุ่นวัวอะไรพวกนี้
วัวที่จับต้องราคาแบบไม่สูงมากนะครับไม่มีใบ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นชุดไม่มีใบ
หลังจากก่อนช่วงโควิดกับตอนนี้ครับ เป็นช่วงโควิดปี61นะพี่ตั้มเนาะแล้วกลับมาตอนนี้ ราคาเนี่ยของเราเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
เหมาะสำหรับคนที่เลือกซื้อเลือกหา
ตอนนี้นะ
จำใจคำนี้เหมาะสำหรับคนที่เลือกซื้อเลือกหา
ครับ
ใช่ครับ
ใครที่คิดว่า พอมีกำลังนะครับ
แล้วประมาณช่วงกลางปีนี้อย่าบอกนะว่าตั้มไม่บอกว่าช่วงต้นปีเนี่ยควรเลือกซื้อเลือกหาวัวอย่างยิ่ง
ผมว่า
ตั้มใช้คำนี้แล้วกัน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นะใช้คำนี้แล้วกันนะเพราะว่าของตั้มจะรู้ตัวเลข
พี่ตั้มไม่ใช่หมอดูนะครับแต่ว่าพี่ตั้มเป็นนักการตลาดนะครับก็จะมองว่า มันมีที่มาที่ยังไง
เราดูราคาจากตลาดที่ในเนื้อใน ห้างดังๆต่างๆ
ครับ
ที่ราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้างเปรียบเทียบจากอาทิตย์ที่แล้วทุกๆอาทิตย์ตั้มจะมีการดูว่าราคาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะครับเป็นเนื้อในก็ดีเป็นเนื้อนอกก็ดีก็จะดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ตั้มจะดูเก็บตัวเลขไปเพราะจะตอนนี้ตัวเลขเริ่มจะมี สัญญาณบวกเกิดขึ้น
สัญญาณบวกนะ
พูดเหมือนในหุ้นนะมีสัญญาณบวกเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น
<laughs>
แน่นอนถ้าสัญญาณบวกขึ้นปุ๊บ
คุณต้องกว้านซื้อแล้ว
คุณช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากในการเลือกซื้อวัวสะสม
ถ้าคุณมีทุน ใช่ใช่ ใช่ครับพี่ใช่
นะครับอันนี้ก็จะมีเลือดสูงเป็นเพศเมียด้วยเหมือนกันนะครับนะฮะเป็นเพศเมียด้วยเหมือนกันก็อย่างที่บอกว่า
อืม เป็นลูกใครครับลูกเต้าเหล่าใครตัวพ่อเขา
จะมีลูกของมิลเลียนด้วยมีแล้วก็จะส่วนใหญ่นะครับในนี้
มิลเลียน เป็น
ลูก
ครับ
ใช้คำนี้เลย ไม่ต้องไปยุ่ง
แม่เขาคือนำเข้าจากออสเตรเลีย
ใช่ครับแม่เขานำเข้าจากนอกเลย
ครับ ก็จะมีพ่อพันธุ์ของเจ้ามิลเลียนเ
เจ้ามิลเลียนกับการเมือง
จ้าการเมือง
ครับมิลเลียนคือเป็นมิลเลียนคือลูกเจ้าฮาเล่358/6 ครับ
3354นะ โอ้ครับผม
ครับ
อืม ราคา
ราคา
ติดต่อหลังไมค์
หลังไมค์ได้เลยครับหลังไมค์ได้เลย
มาช่วงนี้พี่ตั้มบอกว่าน่าสนใจ
เดี๋ยวเปล่าครับถ้าพูดหน้าไมค์ไปเดี๋ยว
นะครับ
จะโดนทางเพจเขาจะโดนร้องเรียนเอานะฮะ
อ๋อผมอาจจะโดน report ด้วยพี่
<laughs> โดนครับใช่ครับใช่ครับ เจอมาเยอะครับเจอมาเยอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็สังเกตอาหารการกินนะครับก็เนี่ยครับฟาง
ครับ ฟางนะครับ
โตแบบเนี้ย
คือไม่มีอะไรนะผมก็มอง
ไม่มีอะไร มีแค่นี้เลี้ยงง่ายๆ
มีหญ้าเขียวมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะครับ
ที่นี่หน้าฝนก็ไม่เลี้ยงหญ้าเขียว
อ่า
โตจาก อาหารแห้งที่เรียกว่าฟางเดียวเลย
ครับ
เนี่ยครับ
แล้วคอกเนี่ยทำความสะอาดกันยังไงครับพี่ตั้ม
ก็ดูประมาณ3วัน4วันครั้งก็จะใช้รถนะครับเข้ามา
3 วัน 10 วัน
ไถออกไปนะฮะเราทำ ตรงส่วนของข้อข้างบนเนี่ยให้รถนะครับไถเนี่ยเข้ามาทำงานได้
รถไถเข้าได้นะครับ
ใช่แล้วก็ประตูเนี่ยที่เราทำปิดเนี่ยนะฮะ
อ่าเปิด
เราทำมาประมาณ
เข้าออกได้เลย
ใช่ครับเนี่ย
มาตรฐานหน้าครับในประตู
เรา ทำแบบนี้นะครับที่เราผลักวัวไปฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็ปิดเนี่ยข้อนี้อายุไม่ต่ำกว่า30ปี
อ๋อ โอ้โหตั้งแต่แม่ทำไว้เลยนะครับแม่กับลุง
นะ ใช่เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยทุกคอกนะครับมีประตูปิดเข้าออกเพราะว่าเราต้องการเปลี่ยนวัวฝั่งนู้นเพื่อความสะอาดเปลี่ยนวัวฝั่งนี้ทำความสะอาดฝั่งนู้นได้
ปื้อทำไว้ อืม อ๋อไอ้ตรงไอ้กระท่อมนั้นเป็นน้ำใช่ไหมครับตรงนั้น
เหมือนกัน ตรงนั้นจะเป็นน้ำแล้วก็จะมีหลังคาเพราะ
ให้เขากินน้ำ มีหลังคาด้วย
สองอย่างครับวัวยิ่งได้น้ำเย็นวัวยิ่งโตไว
อ๋อ
สองถ้าน้ำเจอ
นี่เคล็ดลับนะครับ
ความร้อนมากๆก็จะเป็นตะไคร่เยอะ
อันนี้นะครับนี่ครับเป็น บ่อน้ำนะครับสำหรับวัวแล้วก็มีหลังคาด้วยนะครับ
ๆครับ ครับ